สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO CHANNEL วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องแอบรักให้เธอรู้ในตอนที่ สิบสามถึงสิบสี่ ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะพระเอกคิดว่าผู้ชายคนนั้นเป็นชายโสดนางเอกบอกเขาไม่ใช่ชายโสดสักหน่อยพี่นี่ขี้เมาชะมัดพระเอกกวนเขาเกิดมายี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้เลยอยากรู้อยากเห็นหน่อยไม่ได้หรอนางเอกก็หัวจะปวดที่อยากเจอมาก็ไปส่องกระจกก็เห็นแล้วเธอเลยถามพี่อายุยี่สิบกว่าแล้วไม่อยากมีแฟนหรอทำไมชอบยุ่งกับฉันอยู่ได้พระเอกพูดจะหาที่ไหนล่ะเธอแนะนำให้สักคนสินางเอกเลยบอกฉันจะไปแนะนำได้ยังไงคนรอบตัวก็อายุพอๆกันพระเอกตอบคนที่อายุพอๆกับเธอก็ได้นะทำให้นางเอกสะดุ้งหมายความว่าอะไรนี่เขากำลังแหย่ฉันหรืออ่อยฉันหรอเมื่อก่อนไม่เห็นเคยทำแบบนี้เลยนางเอกกลับมาที่บ้านพ่อกับแม่ก็ดีใจมากและเตรียมของโปรดไว้ให้เธอส่วนพี่ชายก็คอยบริการทำเอาเขาบ่นเจ้าหญิงกลับมาพี่ก็กลายเป็นคนงานตลอดนางเอกซื้อของฝากให้พ่อแม่พี่ชายก็เข้ามาทวงบ้างนางเอกเลยเอาแว่นใส่ให้และบอกว่าหล่อเท่สุดๆไปเลยแต่พี่ก็บอกว่ามันดูเอ๋อมากเขาไม่ชอบนางเอกเลยใส่เองพี่ชายก็เป็ดที่นั่งรอครึ่งชั่วโมงให้นางเอกกินแม่ถามหลังผ่าตัดไส้ติ่งพระเอกเป็นยังไงบ้างนางเอกก็บอกว่าเรียบร้อยดีแต่เป็นเพราะเขากินอาหารไม่ดีและไม่ตรงเวลาเลยเป็นแบบนั้นพ่อแม่เลยพากันสงสารเพราะเขาทำงานหนักเกินไปแล้วทุกคนก็กินข้าวกันอย่างมีความสุขนายถามพี่ชายทำไมเขาไม่ไปดูตัวซึ่งชีวิตที่เหลือของเขาจะทำยังไงพี่คงไม่ได้ไม่กล้าไปหรอกเนาะถ้าพี่อายก็เรียกพระเอกไปด้วยสิเพราะเขาก็โสดเหมือนกันดูเหมือนตอนนี้ก็อยากมีแฟนพี่ชายก็บอกนางเอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยากจีบเขาแล้วทำเอานางเอกขำแทบแย่เขาจึงขังนางเอกไว้นอกบ้านและบังคับให้นางเอกบอกว่าเขาหล่อมากๆถึงจะเปิดให้นางเอกเลยต้องฝืนใจบอกนางเอกกลับมานั่งดูของที่พระเอกเคยให้ยังมีความสุขและคิดถึงตอนที่เขาบอกว่าอยากมีแฟนเขาจริงจังไหมนะอยากแนะนำตัวเองจังนางเอกเลยทักไปเมาส์กับพระเอกว่าเหมือนพี่ชายจะมีแฟนแล้วดูเหมือนจะอายุน้อยกว่ามากด้วยพระเอกเมาส์พี่ชายนางเอกชอบคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนางเอกสงสัยงั้นแค่บรรลุนิติภาวะก็ได้แล้วหรอคะพระเอกตอบกลับบรรลุนิติภาวะเข้ามหาลัยแบบนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะและคิดว่านางเอกคงถามแค่เรื่องพี่ชายคงไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองมั้งเธอน่าจะเห็นฉันเป็นแค่พี่ชายนายก็น้อยใจถ้าเขารู้จักฉันตอนอายุสิบเก้าเขาคงปฏิบัติกับฉันเหมือนคนวัยเดียวกันแต่พอรู้จักฉันตอนอายุสิบสี่ก็คิดว่าฉันเป็นเด็กตลอดไปเลยมั้งพระเอกมากินข้าวกับเพื่อนที่กำลังจะแต่งงานเขาก็ถามพระเอกเรื่องสาวน้อยที่เขาชอบพูดถึงพระเอกไม่กล้าจีบเพื่อนเลยบอกว่าระวังหมาคาบไปแดกนะพระเอกตอบอย่างใจเย็นถ้าคนคนนั้นดีกับเธอฉันก็ดีใจด้วยเพื่อนเลยถามสาวน้อยคนนั้นมีคนที่ชอบแล้วหรอพระเอกพยักหน้าเธอชอบผู้ชายที่ป้อสาวเก่งแม่ส่วนกลางดีกับทุกคนนะไม่อายเพื่อนก็รีบตอบทันควันว่านั่นมานายไม่ใช่หรอคนที่พูดถึงก็คือนายแต่พระเอกก็ยังไม่ค่อยเชื่อแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นางเอกแปรงฟันอยู่พระเอกก็ส่งข้อความมาบอกว่าถึงนานอูแล้วเดี๋ยวเจอกัน นายก็สงสัยทำไมต้องตั้งใจบอกฉันด้วยนายเอกมางานแต่งเช่นเฟยกับพี่ชายเธอก็ค่อยมองหาแต่พระเอกแล้วเขาก็เดินเข้ามาพอนางเอกมองมาพระเอกก็รีบตัดเนคไททำให้นางเอกเห็นว่านั่นเป็นอันที่เธอซื้อให้นี่นาพระเอกก็จับโชว์ใหญ่พี่ชายนางเอกให้อั่งเปาพระเอกแต่ต้องเรียกพี่ใหญ่ก่อนพระเอกเลยรีบเรียกพี่ชายทันทีทำเอานางเอกรู้สึกแปลกๆจนต้องกระซิบพี่ชายว่าวันนี้พระเอกดูไม่ปกตินะแล้วพี่ชายก็จะดื่มเหล้าเลยให้นางเอกไปนั่งข้างพระเอกพระเอกก็รีบส่งสายตาอ่อยทันทีพระเอกถามนางเอกทำไมไม่เรียกพี่แล้วให้นางเอกอ่านข้อความพ่อก็ส่งข้อความมาบอกตื้อจือพ่อซื้อช็อกโกแลตเค้กมาให้นะพระเอกถามนางเอกตื้อจือคือใครพี่ก็รู้ว่าคือชื่อเล่นของฉันพระเอกถามงั้นทำไมพี่ชายถึงไม่เรียกนางเอกพูดเขาเรียกฉันบ้างเวลาที่ฉันไม่ดื้อคนสนิทส่วนใหญ่ก็เรียกแบบนี้พระเอกถามต่อพี่ชายหมายเลขสองคืออะไรนางเอกเลยพูดพี่ชายเธอเป็นพี่ชายหมายเลขหนึ่งที่อายุมากกว่าพี่ชายฉันเลยเป็นพี่ชายหมายเลขหนึ่งและสองพระเอกก็ยังไม่หยุดผู้ชายคนที่เธอชอบอายุเท่าไหร่นางเอกหัวจะปวดทำไมถึงคิดเรื่องนี้อีกแล้วพี่จะมายุ่งเรื่องนี้ทำไมพระเอกก็ถามไม่หยุดเรียนมอเดียวกับเธอไหมรู้จักกันได้ยังไงนางเอกก็บอกไม่ได้เรียนมหาลัยรู้จักกันตอนออกไปเที่ยวเล่นพระเอกก็ซักต่อไปเที่ยวที่ไหนนางเอกตอบร้านเหล้าพระเอกกวนครั้งก่อนตอนเธอเมาฉันจำได้ว่าเธอบอกว่าเจอที่ร้านคาราโอเกะนางเอกมองหน้าเขาฉันพูดจริงๆหรอเป็นเพราะฉันรู้จักคนเยอะเลยจำไม่ค่อยได้นั่งไปสักพักนางเอกเลยจะกลับบ้านแต่พี่ชายก็จะอยู่ดื่มต่อเธอขอตัวกลับเองพระเอกเดินมาเรียกนางเอกตอนนี้ดึกมากแล้วฉันจะขับรถพี่ชายเธอไปส่งเธอนางเอกเลยถามพี่ไม่ได้ดื่มหรอพระเอกก็อ่อยเธอนั่งข้างฉันทั้งคืนไม่รู้เลยหรอว่าฉันไม่ได้ดื่มนางเอกตอบฉันรู้ค่ะแต่ฉันกลับเองได้พี่ไปไปมามาแบบนี้ต้องยุ่งยากแน่เลยพระเอกก็อีกกลุ่มถ้าส่งอื่นคงยุ่งยากแต่เป็นเธอก็ไม่เป็นไรก่อนจะเอาอั่งเปาให้นางเอกเธอถามให้ฉันหรอพระเอกพูดให้ดื้อของเรานางเอกทักพี่เรียกว่าอะไรนะพระเอกก็บอกเธอให้คนสนิทเรียกแบบนี้ไม่ใช่หรอนางเอกให้เขาเก็บไว้วันนี้เรียกพี่ชายแล้วเดี๋ยวจะเสียเปรียบนะพระเอกพูดให้จื้อๆของเราไม่เสียเปรียบหรอกรับไว้เถอะเขาถามพรุ่งนี้เธอกลับกี่โมงนางเอกก็บอกไว้สิบโมงเช้าพระเอกรีบบอกบังเอิญเลยรอบเดียวกับฉันพรุ่งนี้เช้าจะมารับเธอไปสนามบินนะทำให้นางเอกมองเขาด้วยความแปลกใจขึ้นรถก็คอยดูแลและเปิดประตูให้เมื่อมาถึงบ้านพระเอกก็เอาของขวัญปีใหม่ให้อีกนางเอกเลยขอบคุณเขานางเอกเปิดดูเห็นเป็นสร้อยข้อมือแถมมีชื่อของเธออยู่ก็รู้สึกแปลกใจพระเอกถามว่าชอบไหม นางเอกพยักหน้าด้วยความเขินอายก่อนจะราตรีสวัสดิ์ต่อกันพระเอกก็ค่อยมองนางเอกจนเธอเข้าบ้านไปนางเอกสงสัยการให้สร้อยข้อมือแปลว่าอะไรนะเลยเปิดดูก็เห็นว่าสร้อยข้อมือพ้องเสียงกับคำว่าเก็บรักมอบให้กับคนที่เรารักทำเอานางเอกตกใจก่อนกลับบ้านเขาก็แวะซื้อสตรอเบอรี่ให้เพราะเห็นว่านางเอกชอบกินพระเอกอ้อนเขาอยากชิมบ้างนางเอกก็ยื่นให้เขา พระเอกก็รีบเอาปากไปกินทำเอานางเอกเขินจนทำตัวไม่ถูกพระเอกบอกนางเอกอย่ามาหาเศษหาอะไรกับพี่นะนายก็หาว่าเขาเป็นคนหน้าไม่อายเขาก็ฟังเพลงอย่างมีความสุขพวกเขาก็นั่งเขินตลอดทางและยังบอกอีกว่าแปลว่าชอบเป็นห่วงตลอดไปทำเอานางเอกนั่งยิ้มและเขินไม่น้อยพระเอกมานั่งยกเลิกตั๋วและพยายามค้นหาตั๋วไฟเดียวกับนางเอกพรุ่งนี้แต่ก็ชำระเงินไม่ได้เลยต้องให้เพื่อนช่วยกันกดแย่งตั๋วเขานอนรอจนเผลอหลับไปเมื่อได้ตั๋วก็หลับด้วยความสบายใจและมานั่งรอนางเอกตั้งแต่เช้าตรู่นายก็รีบอรุณสวัสดิ์แต่หน้าเขาก็เพลียมากจนนางเอกทักเมื่อคืนพี่ไม่ได้นอนหรอคะพระเอกอ้างเมื่อคืนต้องสะสางเรื่องงานนิดหน่อยและเอาอาหารเช้าให้นางเอกพระเอกก้มมองข้อมือเมื่อไม่เห็นสร้อยก็เลยถามว่าไม่ชอบหรอก่อนจะทำหน้าเศร้านางเอกเลยเอาอาหารเช้าให้เขาพระเอกรู้ว่านางเอกจะไม่อิ่มจึงให้เธออ้าปากและป้อนให้นางเอกก็เป็นห่วงเขาเลยแบ่งอาหารให้เมื่อมาถึงสนามบินตอนนั่งรอพระเอกเอาเสื้อคลุมขาให้นางเอกและบังเอิญได้เจอกับเพื่อนม.ปลายเขาเลยถามว่านี่แฟนนายหรอพอดีฉันได้ยินว่านายคบกับเจี้ยวอิงอยู่พระเอกสงสัยไปฟังใครมาไม่จริงสักหน่อยนายเลยถามพระเอกเจี้ยวอิงเป็นใครคะพระเอกเลยเล่าผู้หญิงที่เราเจอตอนงานเขาดาวครั้งก่อนพวกเราไม่เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นเธอก็เห็นแล้วว่าเขาปฏิบัติต่อฉันยังไงฉันจะไปมีอะไรกับคนแบบนั้นได้ยังไงอีกอย่างก่อนหน้านี้ฉันรับปากเธอแล้วไงว่าถ้ามีแฟนจะพาไปให้เธอดูก่อนนายเอกมองหน้าเขาพระเอกก็จ้องหน้าเธอสายตาพวกเขาป้ากันเข้าอย่างจังก่อนหน้านี้ฉันจำได้ว่าพี่มีคนตอนม.ปลายตอนฉันมาอี้เหอแล้วพี่ก็มารับที่สนามบินกับสาวคนนั้นพระเอกถามนางเอกเธอคิดว่าคนนั้นเป็นแฟนฉันหรอนางเอกอ้างฉันก็ทำไปอย่างนั้นละค่ะทำให้พระเอกยิ้มเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าคนที่นางเอกพูดถึงก็น่าเป็นเขาจากนั้นก็นั่งกอดนางเอกทำให้เธอดีใจที่แท้เขาก็ไม่เคยลืมที่รับปากกับเธอเมื่อก่อนฉันเข้าใจผิดไปเองพระเอกมองนางเอกไปก็ยิ้มไปยังมีความสุขเขามาส่งนางเอกเธอก็โบกมือลาเขาจากข้างหลังห้องเพื่อนเห็นก็รีบเข้ามาดูจากนั้นก็แซวนางเอกครั้งนี้เขามาส่งในฐานะอะไรนางเอกก็ยังไม่แน่ใจหลายปีมานี้เขาบอกฉันว่ายังไม่เคยมีความรักเพื่อนสงสัยจะมีอะไรให้ไม่แน่ใจอีกนางเอกจึงเล่าช่วงนี้เขาดูแปลกไปมากทำให้ฉันคิดว่าเขาคิดอะไรกับฉันหรือไม่ฉันก็อาจคิดมากไปเองเพื่อนเลยถามว่าเธอรู้สึกเหมือนเขาชอบเธอนายก็ตอบไม่เชิงหรืออาจจะนิดนึงมั้งแต่ความจริงความสัมพันธ์ของเราก็เปลี่ยนไม่ง่ายเลยฉันเห็นเขามาตั้งแต่เด็กและชอบเขามาตั้งแต่ตอนนั้นถ้าฉันไม่ได้รู้จักเขาตั้งแต่เด็กฉันชอบเขาขนาดนี้คงตามจีบเขาแบบไม่ยั้งแน่นอนต่อให้ถูกปฏิเสธฉันก็ไม่กลัวนี้แต่เขาเห็นฉันมาตั้งแต่เด็กนะสิจะมีความคิดแบบนั้นกับฉันได้หรอเพื่อนบอกอย่างมากเขาก็เป็นแค่พี่ชายที่เธอรู้จักตอนเด็กห่างกันแค่สี่ห้าปีไม่เห็นจะแปลกอะไรมีอะไรให้ลังเลกันเพื่อนแนะนำให้คบกันปกติถ้าเขาไม่ขยับก็จัดการเองไปเลยด้านพระเอกขับรถไปก็นั่งยิ้มไปและคิดว่าคนที่นางเอกพูดถึงดูท่าทางคงจะเป็นเขาจริงๆเขาเลยโทรหาเทียนเฟยว่าต้องจีบเด็กน้อยคนนี้ยังไงเพราะเธอเอาแต่คิดว่าฉันจะไปชอบเธอได้ยังไงดูท่าทางฉันต้องแบะไตให้เธอรู้สักหน่อยเธอจะได้ดีใจ แต่ก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ถึงที่ทำงานพระเอกก็รีบโทรหานางเอกเพื่อนก็เชียร์ให้นางเอกอ่อยเต็มที่แล้วรีบรับสายนางเอกรับพระเอกก็รีบถามทำไมตั้งนานเพิ่งรับยุ่งอยู่หรอช่วงนี้ว่างวันไหนนางเอกสงสัยทำไมคะมีอะไรหรอพระเอกตอบไม่มีอะไรก็แค่อยากเลี้ยงข้าวเธอนางเอกตอบได้สิคะยังไงฉันก็ยังติดค้างข้าวพี่มื้อหนึ่งพระเอกกวนเธอคิดจะใช้การเลี้ยงข้าวมื้อนี้ของฉันมาชดใช้ครั้งก่อนที่ติดค้างใช่ไหมก็คุ้มค่าดีนะเธอว่างวันไหนนายก็รีบตอบว่าว่างวันเสาร์แต่ไม่ได้วันศุกร์แล้วกันวันเสาร์ฉันต้องไปเรียนที่ห้องสมุดกับเพื่อนพระเอกก็ตกลงเมื่อถึงวันนัดฉันจะส่งเวลาและร้านอาหารไปให้เธอนะนายก็ตกลงทั้งคู่วางสายก็ยิ้มด้วยความเขินอายเพื่อนพากันแซวพี่ผู้ชายที่เธอแอบชอบตั้งแต่เด็กนัดเดทแล้วหรอคนที่หล่อๆทำงานบริษัทเกมที่เธออ้วกใส่เขาใช่ไหมนายเอกถึงกับทำหน้าเศร้าเรื่องที่เธออ้วกใส่เขาไม่ต้องพูดได้ไหมเพื่อนพากันดีใจการแอบรักกำลังจะได้เปิดตัวแล้วเขาต้องสารภาพรักกับเธอแน่นอนและบอกให้นางเอกเตรียมตัวเช่นถุงวิเศษทำเอาเธอเขินด้านพระเอกก็ทำงานและประชุมตามเคยตอนนี้เกมของเขาก็พัฒนาไปอีกขั้นเขากำลังจะทำให้น่าเชื่อถือและสมจริงมากขึ้นแต่พระเอกก็อารมณ์ดีมากจนทุกคนพากันทักว่าวันนี้เขาหล่อและเท่มากเมื่อถึงเวลานั้นเพื่อนก็ต่างพากันจับตามองนายเห็นพระเอกก็ยิ้มหวานพระเอกโทรหาว่าเรียบร้อยหรือยังนายก็รีบบอกว่าเรียบร้อยแล้วถ้าจะลงไปเดี๋ยวนี้เพื่อนพากันแซวที่นางเอกไปออกเดทครั้งแรกนางเอกเขินเดทเดิดอะไรกันแค่กินข้าวเองนายก็รีบวิ่งจ้นไปหาพระเอกทันทีเมื่อนางเอกเดินมาพระเอกก็มองเธอด้วยจังหวะตกหลุมรักนางเอกก็มองเขาไม่วางตาพระเอกชมวันนี้แต่งตัวสวยมากนะนางเอกก็รีบบอกก็ปกติพระเอกบอกนางเอกเราไปกินข้าวกันที่ร้านเดิมนะฉันจะแนะนำใครคนหนึ่งให้เธอรู้จักด้วยนายก็แอบผิดหวังยังมีคนหรอทำให้เธอแอบคิดว่าพระเอกจะแนะนำแฟนให้รู้จักถ้าเขามีแฟนแล้วนั่งข้างคนขับจะไม่ดีหรือเปล่านะเลยจะเดินไปนั่งข้างหลังพระเอกบ่นเห็นฉันเป็นคนขับรถหรอเลยมาเปิดประตูให้นางเอกนั่งตอนเดินมาด้วยกันนายก็สังเกตวันนี้ดูเขาอารมณ์ดีมากเลยนะหรือจะพาฉันไปหาแฟนจริงๆพระเอกมาถึงก็แนะนำให้นางเอกรู้จักกับหัวหน้าของเขาซึ่งก็คือคนที่นางเอกเจอที่สนามบินครั้งก่อนหัวหน้าถามก่อนหน้านี้ฉันไปรับเธอที่สนามบินยังจำได้ไหมนายก็ตอบจำได้ค่ะหัวหน้าชงเข้มฉันมักจะได้ยินพระเอกเอ่ยถึงเธอบ่อยๆได้ยินว่าเธอมาเรียนที่นี่ทำเอานางเอกรู้สึกดีใจจึงหันไปมองพระเอกทำให้สายตาทั้งสองปากันหัวหน้าชมครั้งก่อนยังเป็นเด็กนักเรียนม.ปลายอยู่เลยครั้งนี้เจอกันอีกรอบเธอสวยมากเลยนะก่อนจะขยิบตาให้พระเอกแล้วให้นางเอกสั่งอาหารพระเอกเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำหัวหน้าเล่าต่อครั้งนั้นที่ฉันไปด้วยไม่เหมาะสมเลยจริงๆเดิมทีคิดว่าจะไปช่วยนิดหน่อยแต่วันนั้นพระเอกเขามีไข้ตอนแรกจะให้สามีไปส่งเขาสุดท้ายเขาต้องไปพบลูกค้ากระทันหันฉันเลยต้องพาเขาไปทำให้นางเอกเสียใจที่เธอเข้าใจเขาผิดวันนั้นพระเอกโมโหมากที่เธอร้องไห้และเขาบ่นว่าเขาเจ็บหัวใจที่เธอเป็นแบบนั้นหัวหน้าอวยต่อพระเอกเขาดีมากนะเก่งมากด้วยแถมหน้าตาก็หล่อตั้งแต่ฉันรู้จักเขาเขาก็ครองตัวเป็นโสดมาตลอดไม่เคยมีประสบการณ์ด้านความรักบอกตามตรงฉันอยากรู้มากเลยว่าต่อไปเขาจะได้แฟนแบบไหน แล้วพระเอกก็เดินมาพร้อมเพื่อนที่ทำงานทุกคนเพราะพวกเขาบังเอิญมาร้านนี้ เพื่อนที่ทำงานถามสาวน้อยคนนี้คือใครกัน พระเอกก็บอกว่าเป็นเพื่อนนายเอกคิดคราวนี้เขาบอกว่าฉันเป็นเพื่อน ปกติจะบอกว่าฉันเป็นน้องสาวมาตลอด และแนะนำให้รู้จักกัน พระเอกเองกะจะนัดสาวเดทซะหน่อย เขาเลยเข้าไปกระซิบใกล้ๆใบหน้าของนางเอก งั้นพวกเราไปกินกันตามลำพังไหม นายก็รีบถามได้ไหมคะพระเอกเลยรีบบอกหัวหน้าทันทีว่าเขามีธุระต่อและจูงมือนางเอกออกไปด้วยความตื่นเต้น เขาถามนางเอกว่าเธออยากกินอะไร ฉันจะจองร้านให้ นางเอกเห็นเขาจับมือเธอ หัวใจก็หยุดเต้นชั่วขณะ นางเอกเลยบอกว่าเธอยังไม่หิว ฉันคิดว่าต่อไปพวกเราไม่ต้องมาร้านนี้แล้วนะ เราไม่ค่อยเหมาะกับร้านนี้ทำเอาพระเอกหัวเราะในความใส่ซื่อของนางเอก ความจริงพวกเขาแค่อยากมาสนุกไม่มีเจตนาร้าย นางเอกบอกว่าเธอรู้ เธอแค่หมายถึงร้านอาหารนี้ พระเอกก็ตกลงและพาเธอไปร้านอื่น นางเอกถามพระเอก พี่ให้หัวหน้ามาอธิบายกับฉันเหรอคะ พระเอกถามเขาบอกเธอแล้วหรอ นางเอกพยักหน้า เขาบอกฉันหมดแล้ว ก่อนหน้านี้ที่สนามบิน พี่ก็บอกฉันแล้ว ฉันเชื่อพี่พระเอกสงสัยตาอ่อยงั้นหรอ สาวน้อยอายุอย่างเธอมักจะชอบเชื่อสัมผัสที่หกประหลาด ฉันไม่อยากให้เธอเข้าใจผิด ไม่งั้นต่อไปจะยุ่งยาก นายส่งสายตาหวานให้ พวกเขาต้องหน้ากันด้วยอาการคลั่งรัก นายจึงแกล้งถามงั้นเราจะไปที่ไหนกันคะพระเอกออกไอเดีย เธอยังไม่อยากกินข้าวงั้นพวกเราไปดูหนังอนิเมะกันดีไหม ช่วงนี้มีเวอร์ชันภาพยนตร์อยู่ นายเอกยิ้ม ฉันก็เพิ่งรู้ว่าแถวนี้มีโรงหนัง พวกเขาเดินด้วยกัน นายเอกก็ถามพระเอก ฉันสั่งเครื่องดื่มได้ไหมคะ พระเอกก็ตอบได้สิอยากดื่มอะไร นายเอกเลยดื่มชาอูหลง ขณะที่พระเอกสั่งน้ำให้ แก๊งเพื่อนสาวก็ทักมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง นายเอกยิ้มและตอบกลับ ฉันอาจจะกลับดึกหน่อย เพื่อนรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นสำเร็จแล้วใช่ไหม พี่ชายสารภาพรักแล้วหรอ นายเอกยิ้มแค่มาดูหนังด้วยกัน พระเอกก็แอบส่องอยู่ เธอส่งข้อความหาใครนะนายเอกก็บอกว่า รูมเมท แล้วพระเอกก็เอาน้ำให้เธอดื่ม นางเอกดื่มไปก็รู้สึกแปลกๆ นี่มันชานมนี่ พระเอกเห็นอาการนางเอกเลยถามอย่าบอกนะว่าเธอกินชานมแล้วแพ้ นางเอกตอบฉันแพ้นมแต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้ดูดแค่นิดเดียว พระเอกเป็นห่วง ตอนนี้เธอรู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า นางเอกก็ตอบว่าไม่ค่ะ พระเอกให้นางเอกรอ เขาจะไปเปลี่ยนแก้วใหม่ให้ เธอก็บอกเธอไม่เป็นไรจริงนะ แล้วไปเอาชา original มาให้ เมื่อกลับมาก็เห็นนางเอกหน้าเริ่มมีผื่นขึ้น นางเอกได้เอามือจับพระเอกก็รีบห้าม ฉันจะพาไปโรงพยาบาล นางเอกปฏิเสธ แค่ซื้อยาก็ได้แล้ว พระเอกเลยจับมืออย่าดื้อสิ นางเอกเซ็งอดดูหนังเลย พระเอกเลยรีบบอกว่าค่อยดูวันหลังก็ได้ นางเอกหัวใจทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วย หนังก็ไม่ได้ดู หงุดหงิดชะมัด พระเอกออกมาก็รีบเอายาให้นางเอกกินเดี๋ยวคงจะดีขึ้น พระเอกเห็นนางเอกปิดหน้าปิดตาหมดก็รีบเข้าไปจ้องหน้าเธอ พวกเขาจ้องกันด้วยความรัก ก่อนหน้านี้พระเอกก็วางแผนให้หัวหน้าไปช่วยบอกนางเอกเพราะเธอเข้าใจผิดคิดว่าพี่เป็นแฟนเขา และช่วยบอกเธอหน่อยว่าผมไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย หัวหน้าก็รู้งานสุดก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ